โอ้โห อุ้ยทำไมดูหล่ออย่างนี้
นี่ ไม่มีสี
ไงพี่
อ่ะ
ขาวเลยไม่งอกเลย
โอ้ยดูดิ เหลือเชื่อวันก่อนยังเห็นผมขาวอยู่เลยเนาะ
นี่ ใช
ยังเห็นพี่ตั๊กคุยอยู่เลยว่าเวลาเรางอกอะงอกถึงหนวดเลยอะ
่ ใช่
หนวดก็งอกเขาก็งอก
แล้ว
ตอนนี้
งอกหมด
นี่ไม่เห็นหงอกเลยอ่ะพี่นุ้ย
แล้วไม่เห็นมีงอกเลยอะ
ผมเปลี่ยนไป
ทำไมหล่อขึ้นขนาดนี้พี่นุ้ย
โอ้
มีเก็บฮะ
ย ลุมอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็ดูเขาผมไม่งอกแล้วคุณอะมาใส่ร้ายเขา
อะไรอะ
ตอนวันที่เขาไม่มาคุณก็บอกว่าผัวคุณอะผมขาว
ผมงอก
ไม่ใช่ขาวแค่ผม
หนวดงอก
อะไร หมายถึงอะไร
หนวด หนวด
หนวดข้างบนแม่
หนวด
ไม่เห็นมีเลยตักพูดไปเรื่อย
นั่นน่ะสิ
เราใส่ร้าย
เขามีเคล็ดลับอะไรมาไขเดี๋ยวนี้มาบอกเดี๋ยวนี้
อ่ะมีเคล็ดลับอะไรคุณบอกเข้าไปสิ
ก็เคล็ดลับอะไรก็คุณเอามาให้ผมอะคุณมาแนะนำผม
แหมจริงๆเลยชีวิตก็โคกเรา
ผมเปลี่ยนไปผมเปลี่ยนไป
นั่ง
มานั่งคุยกัน
มางั้นพี่ตั๊กมาเล่าสิเห็นใน
ครับ
เออ
คลิปอยู่เหมือนกันพี่ตั๊ก
เออ
ครับ
จ๋าเห็นในคลิปมันเป็นยาย้อมหรือเป็นอะไร
คุณแม่ป๋ามีงอกไหม
มีเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
งั้นคุณแม่ฟังเคล็ดลับวันนี้เลย
เออ
จะบอกว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับมัดใจคุณสามีนะฮะนี่ซึ่งหนูทดลองด้วยตัวเองก่อนพอทดลองด้วยตัวเองปุ๊บอ๋อแล้วมันก็ผลลัพธ์แบบมันว้าวอ่ะมันว้าวอ่ะคุณแม่
ครับ
ก็เลยเอ๊ะมาสังเกตพี่นุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ผมเยอะแม่สังเกตไหมว่าคนผมเยอะจะผมงอกเยอะ
งอกเร็ว
ใช่ใช่จะเห็น
จะงอกเร็ว
ใช่
ชัด
แล้วพี่นุ้ยเนี่ยไม่ได้งอกแค่ผมนะหนวดก็งอก
ครับ
เหมือนปลาดุกแก่ๆอ่ะแบบ
เนี่ยเขามาพูดอย่างเงี้ยเขามาพูดอย่างเงี้ยแล้วยังไง
เกือบจะดีแล้ว
ตั๊กอะด้วยความที่ตั๊กค้นพบเจอตัวนี้ Dodeecare hair color shampoo ตัวนี้เป็นแชมพูปิดผมขาวแล้วก็มีหลายสีให้เราเลือกด้วยนะคุณแม่แบบคือนอกจากจะมีอันนี้เป็นสี
เปลี่ยน อ๋อ
natural black
อ่าฮะ
สำหรับคนที่ผมดำอย่างตั๊ก
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น light brown ผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
อ่าฮะ
deep brown deep brown นี่ก็จะแบบว่าอ่ะน้ำตาลนิด
อันนี้บราวน์
น้ำตาลเข้มหน่อยอ่ะ
หน่อยถ้าอยากให้มันสว่างก็จะเป็น
เข้มสว่าง
light brown
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้
แต่สามารถผสมกันได้ใช่ไหม
นี่ high ต้องเป็น light brown เลยถ้าสีนี้
เนี่ยคุณแม่พอสระปั๊บเป็นสีนี้เลย
ไม่อันนี้วิก
อ๋อเหรอ
แค่อยากให้รู้ว่าถ้าอยากได้สีเนี้ย
ก็คือผสมกันได้ไหม
Dodeecare ทำได้ Dodeecare ทำได้
ได้เลย light brown กับ deep brown ผสมกันออกมาสวยเจี๊ยะเลยนะคะ
เออ
ตั๊กก็เลยเอ๊ะพี่นุ้ยเป็นคนที่ผมดำอะคุณแม่ตั๊กก็เลยใช้ตัว natural black ตัวนี้เป็น hair color shampoo แล้วก็ตั๊กก็จะแบบว่าชโลมไปให้ทั่วเลยใช้ง่ายมากแม่
ใช่เห็นในคลิป
ใช่ก็จะแหวนแล้วก็ใช้เนี่ยชโลมให้ทั่วหนังศีรษะพี่นุ้ยเลย
ใช่
ครับ
ใช่ใช่
นะคะ และที่สำคัญนะ
แล้วทิ้งไว้นานไหมจ๊ะ
5 นาทีเองเพื่อนและที่
5 นาที
จริงเหรอ
สำคัญเนี่ยกลิ่นไม่ฉุนสังเกตไหมเราเมื่อก่อนสมัยก่อนนะเวลาเราไปย้อมผมเหม็นแล้วแสบจมูกโอ้โห
เหม็น
ใช่
แล้วใช้เวลานานด้วยเราต้องออกไปร้านเสริมทรงเสริมสวยเนี่ยทำอยู่บ้านไม่เสียเวลาเลย
นี่ เดี๋ยวเจ๊อยากให้วอลเตอร์เปลี่ยนผมจากสีทองเป็นสีดำๆ dark ๆหน่อย
เจ๊พอเปลี่ยนสีปั๊บเหมือนได้ผัวใหม่เลยอ่ะ
ลองดู ลองดู
จากที่เป็นฝรั่งแบบผมบลอนด์เนาะก็
อ๋อ
เออ
เป็นผมเข้ม
ใช่
เหมือนได้คนใหม่
เออ
โ
ใช่
เหมือนคู่นี้โอ้โหเพิ่งฉลองครบรอบ
เออ
20 ปี
20 ปี
20 ปี
กี่รอบล่ะกี่รอบ
เออ
ฮะ
20 ปี
ก็ 20 ปีไง
อ๋อเหรอ
20
ก็ anniversary ทีละปีคล้ายๆวันเกิดแต่วันครบรอบ
อ๋อ ไม่หมายถึงว่านั้นน่ะกี่รอบ
ทำผมวันละกี่รอบ
อ่าทำผมวันนั้นน่ะ
โอ้ยอันนี้ไว้นานอยู่ได้นานตั้งแต่เขาเอามาให้ใช้อ่ะรู้สึกเขา
เหรอ
ผมต้องขอบคุณคุณตั๊กด้วยนะ
อืม
ที่เอาสิ่งดีๆ
ขอบคุณด้วยขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผม ที่ดูแล ยังไม่หมดโปรโมชั่นกันยังดูแลกันอยู่แสดงว่าเขาคงมองเห็นเรานานแล้วว่าเฮ้ยพี่นุ้ยเนี่ยเวลาผมมันจะออกมันเวลาจะขาว
เออ เอ้ ย ยังหวานไหมยังหวานไหม เวลามัน
งอกหัวมัน
มัน
ขาว
เห็นชัด
มาอย่างนี้
เออเออ
มาก
มันดูแก
เออ
แล้วมันก็ไม่มาเต็ม่ถ้ามาเต็มนะผมไว้ไปแล้วแต่ที่นี่มันมาเป็นขยักขย่อน
โอ้ กระด่างกระด่อนเนาะโอ้
มันก็เลยแปลกๆก็เลยแบบพอไปที่ร้านก็บางทีกลิ่นมันฉุนมาก
อืม
และอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะย้อมหนวดด้วยอยากจะทำให้หนวดมันดำด้วยเพราะว่าไปที่ร้านเขาไม่ทำให้เ
อืม อืม
ค่ะ
พราะกลัวเราแพ้แต่ผมว่าเนี่ยได้
อืม
Dodeecare นี้นะฮะผมได้ทั้งหัวได้ทั้ง
ไม่แสบเหรอพี่
ได้ทั้งหนวด
หนวดได้ทั้งเครา
ไม่ตรงเนี้ยไม่แสบเหรอ
จบไม่เลยไฮ
ไม่มีระคายเคืองเลย
ไม่แสบเลยแล้วก็ไม่แบบว่ากลิ่นไม่ฉุนด้วย
ไม่ติดผิวหนังด้วย
โอ
ผมเช็ด้ง่ายมากเลยผมทำคลิปอยู่ตัวหนึ่งอะ
อ่าฮะ
แล้วถ่ายให้เห็นเลยอะว่าผมสระ ค่อยๆสระเลยปุ๊บมาข้างนี้เน้นขยี้ไปปุ๊บนิดเดียวเองนะปุ๊บแล้วก็มาข้างนี้
เออเออเออ อ๋อ
ขยี้ไปจนแบบว่า
5 นาทีเองอะเนาะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทิ้งไว้5
อืม
นาทีแล้วก็มาต่อจากนั้นก็คือหนวด
ค่ะ เป็นหนวด
มาย้อมหนวดต่อ
มาเครา
อืม อืม
ทิ้งไว้5 นาทีเหมือนกันเสร็จปั๊บเรียบร้อยไปล้างออกไอ้ที่แบบว่าเป็นเปื้อนๆดำๆนี่นะมันล้างออกไปด้วยมันไม่ติดผิวหนัง
ล้างออกเลยไม่เลอะเทอะใช่ไหม
ไม่มีคราบไม่มีอะไรเลย
ใช่
อุ้ยแล้วก็ประหยัด
แล้วทำไมผมดูนุ่มดูแบบดูนุ่มมากเลย
ก็
สลวยเนาะ
พอใช้ตัวนี้เสร็จ
พอใช้ตัวนี้เสร็จใช่ไหมแม่ตามด้วยแชมพูเขาจะมีแชมพูให้นะคะตัวนี้เป็น
แล้วก็
อ่าแชมพู
แชมพู หอมมากแล้วก็อยากให้ผมนุ่มเงางามนะก็มีตัวมาร์คให้ด้วยตัวมาร์คนี่โอ้โหมาร์คไปนะคุณแม่คะมันนุ่มผมจะนุ่มสลวยแล้วกลิ่นหอ
อ๋อ
อันนี้ไงผม
มมากๆเลยคุณแม่
ตัก
ถึงไม่อยากเซ็ตผมอะไรมาอยากให้เห็นว่าเฮ้ยพอใช้ไปแล้วเนี่ยมันนุ่มสะบัดไป
อือหือ เออเออเออ เออฮะ
ไปไหนก็ไปอย่างเงี้ย
เนี่ย
ผมดูมีสุขภาพ
มัน
นุ่ม
ดี
ก็ได้หมด
สาร
มาก
อะไรอย่างเงี้ย
สกัดเขามีอะไรบ้างอะหนู
ใช่
อยากจะบอกว่าสารสกัดเนี่ยจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยใช้ไปด้วยความสบายใจได้เลยนะ
ครับ
อ่าฮะ
คะก็จะมีขิงมีโสมมีงาดำมีมะกอกดำนะคะแล้วก็น้ำมัน
ครับ
argan oil นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ5ชนิดที่ใส่ไว้ในนี้นะ
ธรรมชาติล้วนๆเลย
โอ
คะ
อืม
ไม่ต้องก้ลัวเลยค่ะใช้ไปด้วยความสบายใจเลยนะคะ
แต่ก่อนเราใช้นะเวลาย้อมผมถ้าเอาถ้วยมา
โอ้
แล้วก็เอาน้ำยาใส่
ผสม
มันเหม็นนะมันเหม็น
ไปเอาแปรงสีฟันมาขูดแล้วก็ค่อยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยว
สมัยก่อน
แล้วติดมือด
นี้เทใส่มือเลย
แล้วติดมือดำด้วยสมัยก่อน้น่ะ
ำโอ เอาไม่ออกด้วย
ขยี้ไปเลยขยี้ไปเลยให้ทั่วหัวเลย
แล้วติดเล็บ
ตั๊กทำให้พี่นุ้ย
ขยี้ไปเลย
ไม่มี
ดูก่อนเลยว่าพี่นุ้ยว่ามันง่ายมากชีวิตง่ายขึ้นมากตั๊กเลยเป็นคนยอมให้เขาเองวันนั้นหมักให้เขาเอง
ครับ
ตอนนี้สะดวกเลยกลายเป็นความสะดวกเราไม่ต้องออกไปทำที่ร้าน
สะดวกมาก สะดวกมาก
ทำที่ร้านแล้วก็แพงด้วยนะคุณแม่
ใช่ใช่
ใช่เจ๊แล้วเราต้องเสียเวลาเดินทางอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อันนี้คุณผู้ชมขาชีวิตคุณนะคะจะง่ายขึ้นเลยเพียงแค่5 นาทีอยู่บ้านก็ทำได้
อืม
ครับ
ทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะ
แล้วคุณผู้ชมจะทำเองได้ถ้ามีโปรเด็ดในวันนี้
เออ
ไอ้เนี่ย
นี่
วันนี้บอกเลยนะคะวันนี้โปรเด็ดมากๆต้องบอกเลยว่าไม่เคยมีโปรเด็ดแบบนี้มาก่อนเลยสุดยอดตอนนี้ต้องขอบคุณคุณนัทเจ้าของมากๆเลยนะคะโอ้โห
อื ม
วันนี้นะคะพี่นุ้ยจัดมา5 ขวดเลยใช่ไหมวันนี้
5 ขวดไปเลย
โปร5 ขวดนะคะคุณผู้ชมขาคละสีได้ด้วยนะคะ5
ครับ
ขวดนี้จัดไปเลยซึ่งปกติ5 ขวดเนี่ย 2,550 นะคะแต่วันนี้5
ใช่
ขวดคุณจ่ายเพียง 1,000 บาทเย้
1,000 บาทครับ ไม่ซื้อวันนี้จะไปซื้อวันไหน
ไม่ซื้อวันนี้จะไปซื้อวันไหนและอีกอย่างหนึ่งนะบุคลิกสำคัญนะคุณแม่เนาะผมเนี่ยสำคัญ
ครับ
ใช่
อย่าปล่อยให้ผมขาวมันจะทำให้เราดูมีอายุมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเรามาดูหนุ่มดูสาวกันนะคะรีบโทรเลยนะคะ
อืม
02 038 5442 02 038 5442 นะคะหรือว่า
ครับ
ไลน์ก็ได้ @dodeecare ค่ะเข้าไปเลยนะคะ
นี่
ดีมากๆ
วันนี้โปร
ราคานี้คุณผู้ชมขาได้ถึง5
5
5
ขวดด้วยกัน
ชิ้นด้วยกัน
ขวด
นี่
นะคะโรงงานผลิตนี่ในไทยค่ะแล้วส่งออกนอกด้วยนะจ๊ะคุณแม่
อ๋อ อ๋
อ๋อเหรอ
ใช่
อ
เพราะว่าเห็นเป็นภาษาอาหรับอยู่ติดอยู่ข้างๆกล่อง
ค่ะ
เออ
งั้นแสดงว่าส่งขายต่างประเทศเยอะมาก
ใช่นะคะแล้วก็ซึ่งบอกเลยว่าของไทยเราเนี่ยดีไม่แพ้ต่างประเทศนะ
ดีที่สุด
จริง
ใช่
คะแล้วไฮไปทดลองแล้ว
โอ้โห คุณแม่ติดใจมาก
อืม
เริ่มมองแล้วเดี๋ยวเนี่ยมันจะขึ้นอีกแล้วนะหมดหรือยังไอ้ดูดีๆอะไรนั่นน่ะหมดหรือยัง
ดูดีแคร์
ดูดีๆอ่ะหมดหรือยัง
ดูดิ
บอกเดี๋ยวจัดการให้แหมคือแกบอกว่ามันไม่เหม็นแกชอบ
อืม ถ้าจะจัดการก็ต้องจัดการในรายการตอนนี้เลยคุณผู้ชมขาโปรคือ
5 ขวดค่ะคุณผู้ชม5 ขวดเนี่ยปกติเนี่ย 2,550 นะคะแต่วันนี้5 ขวดนะคะจัดไปเลยแค่ 1,000 บาท คละสีได้ด้วยนะคะรีบโทรไปเลยที่เบอร์
020385442 นะฮะ
หรือ Line add
หรือว่า Line @ดูดีแคร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดูดีแคร์นี่
มาเรามาเป็นหนุ่มเป็นสาวกับผมสวยๆกันนะคะอย่าปล่อยให้ผมขาวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะอืม
เนี่ยทำอย่างเงี้ยบางคนเดินไปไหนบอกว่าโอ้ยพี่นุ้ยโอป้ามากเลยอ่ะ
เออใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเซ็ตผมอะไรมากมายไม่ต้องไปนั่งย้อมให้มันนานโอ้โหบางทีไปนั่งย้อมเป็นชั่วโมง
ไปอย่างนี้เลยธรรมชาติแล้วนุ่มด้วยนะ
ใช
จริงจ่ริง
เป็นชั่วโมง
แล้วแสบด้วยนะ
รีบเลยนะคะคุณผู้ชมโปรนี้คุ้มจริงๆต้องบอกเลย
อันนี้ ใช่ครับผม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมมาดูแลตัวเองกันนะคะให้เราบอกว่าดูดีบุคลิกภาพดูดีและผมสวยกันนะคะจะได้ดำสลวยนะคะอ่ะ5
ครับ
ขวดวันนี้นะคะ 1,000 บาทจัดไปเลยนะคะรีบโทรไปเลยนะคะที่ 020385442 หรือว่า Line @dodeecare ค่ะ
อืม
นะ
ถ้าอยากหล่อแล้วดูเด็กเหมือนเมธาฟ้าแวบๆต้องดู
ดู
ดูดี
ดี
ดี
แคร์
แคร์
วันนี้ขอบคุณน้อย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเมธาฟ้าแวบๆมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านเลย ขอบพระคุณพิสูจน์ด้วย
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมคะไว้เจอกันใหม่นะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 4 โมงเย็นทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
สวัสดีค่ะ
ะ
า
ดูแล้วต้องถึง โป้งชึงโชว์